ซาชา ซาชา เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องของเรากลิม ให้เพื่อนเขาเอาเพื่อนของเขาออกไปก่อน ที่อยู่บนรถเกวียนติดปืนนั่นนะ
นี่ สายค่ะ
มาล้างมือเหรอมั้ง
ว่างใช่ไหมเนี่ย
ว่าง
อืม
มาเบียสอ๋อไปแล้ว อพยพคนไปก่อนไหมการวิวาทครั้งนี้อาจจะหนักหน่อย
ใช่ถ้ามีเรื่องต้องไม่มีที่นี่เนี่ย
จะมีเรื่องกันตรงนี้เลยเหรอ
ถ้ามีเรื่องก็ต้องมีทอทรีด้วยหรือเปล่า
ว้าว
เอาไงกลิมหรือจะข้างนอก
ยังไงอ่ะได้หมด
งั้นก็
ไม่รู้สิแล้วแต่เจ้าอยากจะก่อความในเมืองหรือ ข้าเองก็ไม่อยากถูกเกลียดในเมืองนี้รวมถึงทอทรีด้วย
ให้เกียรติเจ้าเมืองก็ไปข้างนอกกันดีกว่า
เอาไหม
ได้นะ
ไปสิ
งั้นนำเลยครับ
จะไปดูก็ได้
ไปดูคน เดี๋ยวนะเราแบ่งคนไปดูคนของเราหน่อยไหม
กี่คนเนี่ยเยอะจังเลยนะ
งั้นแบ็กกี้จะอยู่นี่ใช่ไหม
เยอะจังเลยนะ ก็ใช
ตามไปตาม
่ <laughs> ไก่อะ
แค่จะมาหานายโดยเฉพาะ และได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับนายหนึ่งอย่างก็อยากจะมาถามก่อน ที่จะซัดหน้ากัน สรุปแล้ว นายเป็นตัวของนายเอง หรือ ถูกศาสนจักรสวมปลอกคอไปแล้ว
ยังนะ
อืม สงสัยข่าวที่ได้มาคงจะมั่วละมั้ง
เชื่อหน่อยก็ได้นะอาจจะจริงก็ได้นะใครจะไปรู้
นั่นสิเพราะคนที่ให้มา
งั้นวันนี้ก็พิสูจน์กัน
ใช่
แล้วคนของนายล่ะจะเอาด้วยไหม
เขาเป็นแค่คนธรรมดา
ให้เขาถอยไปก่อนไหม
อะไรนะ
เขาถอยไปก่อนไหม
อืม หรือตรงนี้ดีไกลเกลือ
อ่า
ถ้างั้นก็
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของแหวนนะ ขอโทษหนึ่งอย่างแล้วกัน
งั้นข้าขอเวลาแป๊บจะได้ คุยกันแบบ เปิดอก
อืมอยู่พักข้างหลังไกลๆนู่น
เหมือนมีคนจะอยากคุยกับนาย
เอาตรงนี้เหรอ
เอาเวลาแป๊บ
ประมาณนี้
อ่า ได้ เอาละดูเหมือนว่าฉันจะไปบอก
<laughs> เหมือนมีคนคนหนึ่งเคยเจอนายมาก่อนนะ
ใช่ไม่ใช่เลย
ยกเว้นแวนเดอร์ลินยังไม่เคยเจอ ใช่
ใช่ข้าเองแหละ
เฮนรี่สมิธก็ยังไม่เคยเจอหรือเคยเจอแล้ว อ่า อืม
แน่นอน
คนน้องเล็ก เกือบคนรองสิ โอ้เพิ่งรู้จักใช่ไหม
ถามอะไรหน่อยสิ เลม
อืม
สิ่งที่เทโอถามเจ้าเกี่ยวกับปลอกคอนั่นที่ศาสนาจักรพยายามจะคล้องให้นายเสร็จแล้วหรือยัง งั้นเหรอ
ระหว่างนายกับนาธาเนียลล่ะใคร แข็งแกร่งกว่ากัน
เนี่ยสิสถานพระเจ้าเลยนะ
แต่ได้ข่าวลือมาช่วงนี้เขาอ่อนกำลังลงไปมากเลยนะ แบ่งพลังให้กับลูกหลานหรือศิษย์
อืม
ที่รักของเขา ทำให้พลังของเขาอ่อนแอลงอย่างมาก
อืม อือหือ
อยากจะร่วมมือกับพวกข้าฆ่าไอ้นั่นหรือเปล่า
พูด
เจ้า
ใช่
ว่าไงนะ
นาธาเนียล
หลังจากนั้น
พูดว่าไงนะพูดว่าไงนะ
จะร่วมมือกันไหมฆ่าศาสนาจักรกันก่อน แล้วค่อยหันมาฆ่ากันเองนั่นก็ยังไม่สาย จะได้ตีกันอย่างจุใจ
ใช่ ใช่ฟังมาพวกมันหน่อยก็ดีแกใช้สมองนั่นนะของแกคิดหน่อยนะ
ช่วงเวลาสีทองกำลังก้าวเข้ามาเจ้านั่นกำลังอ่อนแอ
<laughs> ไม่เจอกันนานเลยนะกลิม ไม่สิ ใครกันนะที่อยู่ในตัวเจ้า
แต่แก ทำงานร่วมกับพวกมัน แกจะต้องฆ่าแค่กับพวกมันแค่สี่คนแต่มันก็จะรุมแกอยู่ดีนะ
ดีกว่าข้าเป็น10 จริงไหม สี่ดีกว่า10หลักหน่วยกับหลักหน่วยหรือจะหลักสิบกับหลักหน่วยล่ะ เลือกเอา นี่ข้อเสนอ จากข้า
ขอร้องสิ
ขอร้องไม่เคยเป็น เป็นแต่บังคับ
<laughs> ข้าปฏิเสธ
ก็อย่างที่คิดและไม่เคยผิด ตามที่บอก มีใครจะเสวนาอะไรต่อไหม
ใครอยากจะเสนออะไรเขาอีกไหม
ก็ มีแค่คำว่ายินดีต้อนรับกลับคุณเอเรบัส
เดียโบ
ต้อนรับกลับอย่างนั้นเหรอความฝันพวกนายทำเสร็จกันหรือยังล่ะ
ก็ยังเลยนะ
รู้สึกยังไงที่สวมมันลงไปอะรู้สึกดีใช่ไหม มันให้อะไรกับพวกนายอะ
ใช่ พลังอำนาจ
และนั่นคือสิ่งที่นายต้องการแล้วใช่ไหมหืม
ใช่
เอา ความฝันนายมันมีตั้งแต่ไหนล่ะ
พลัง ที่มากพอที่จะปกป้องอะไรบางอย่างในอดีต
ปกป้องเหรอนายปกป้องอะไรพวก นายปกป้องอะไร
สตรอเบอรี่ที่ถูกแย่งชิงไปจากแวมไพร์อย่างวลาดิเมียร์
สตรอเบอรี่ ไม่ต้องการให้นายปกป้องอีกต่อไป
ใช่ และนายก็ทำลายมัน
แล้วนายอะ ล้างแค้นสมใจอยากหรือยัง เฮนริช
ยังเลยนะกริม แล้วก็คิดว่าต่อจากนี้ก็คงจะทำต่อไป
อันนี้ก็คิดเห็นกับพวกเขาด้วยนะ
แล้วเป้าหมายนายล่ะ หืม
ทุกอย่างกำลังไปได้สวยจนกระทั่งมีชื่อของนายโผล่มา มันชักจะ คันๆที่หู
งั้นเหรอ
ใช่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 
นั่นสินะเราทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันสินะ
ยิ่งรู้ ยิ่งรู้ยิ่งรู้ว่านายกำลังจะโดน ปลอกคอจากศาสนจักรยิ่งทำให้รู้สึกหงุดหงิดเข้าไปอีก
ไม่มีใครจะใส่ปลอกคอกับฉันได้
ตอนแรก
งั้น
ก็กะว่าจะไม่อะไรแต่พอได้ยินเรื่องราวที่จะถูกปอกคอเนี่ย เลยแวะมาคุย
พวกเราล้วนมีพันธะทั้งนั้นจริงไหมคุณเอเรบัส
ใช่ใช่ ไม่เหมือนกันนะ
เอาสิ
ใช่ ต่างคนต่างไม่เหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละ ไม่จะเป็นวงไหนก็ตาม
มันไม่ได้เหมือนตั้งแต่กับพวกนายแล้วพวกนายสวมใส่มันด้วยความอยากและต้องการ
ข้าเต็มใจด้วยซ้ำ
ใช่ก็เพราะว่าโลกใบนี้มันต้องการให้เราเป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือไง
ใช่
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เมื่อก่อนเจ้าก็น่าจะเคยเห็นข้านะ
ก็คิดแบบนั้นถึงได้สวมมันไง
คนดีคนหนึ่งแตกสลาย
ตั้งแต่ที่คุณจากไป รู้ไหมมันเกิดอะไรบ้าง
ใช่ อู้ เล่าไปสิเฮนริ
แกนะหุบปากไอ้เทโอ
<laughs>
อย่างที่เราตกลงกันจบเรื่องศาสนาจักร
ใช่จบเรื่องแล้วเราค่อยมาคิดกันอีกที ค่อยฆ่ากันเอง นี่คือข้อตกลงของพวกข้าณตอนนี้ พระเจ้าระกิมจะยอมร่วมมือไหม
มันก็แค่หลอกใช้คุณกริม
ฉันจะไม่ร่วม ฉันรู้แต่พวกนายจะยอมใช้มันอีก
อืม
เปล่าผมหมายถึงศาสนาจักรนะ
เราก็ถูกไม่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นแหวนสารจากคนรอบข้างทุกคนแค่ต้องการพลัง
ต่างเหรอ ต่างยังไง ศาสนาจักรเห็นเจ้านั่งทนโทษในเมืองโรสแต่กลับไม่ทำอะไรเลยแต่พอเห็น
ใช่มันอยากจะยิงข้าใจจะขาด
งั้นเหรอแต่มันก็ไม่ยิงนี่ที่คือกับข้าล่ะ อยู่ในเมืองใดก็ไม่ได้เจอปุ๊บยิงโดยไม่สนเจ้าเมืองเลยซ้ำคิดว่าไงล่ะมันมีข้อครหาบางๆข้อครหาบางๆ
สุดท้ายข้าก็ตายเอง ยังไงล่ะ หืม
ศาสนาจักร ไม่ได้กลัวแก ไม่ได้กลัวกิม เหมือนดังแต่ก่อน ตอนนี้ศาสนาจักรกำลังหลงระเริง ในพลัง ไหนจะ หมาที่น่ารักของเขาอีก กลับไปหาเจ้านายคนดีคนเดิมแล้ว
อืม
แถมหมาตัวนั้น ยังมีสายเลือดอะไรบางอย่างไหลเวียนด้วยเจ้าคงไม่เคยเจอหรอก
อืม ก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ว่าปฏิเสธ
อืม แล้วถ้าข้าขอร้องล่ะ
น่าฟังขึ้นมาหน่อย
ขอร้องเถอะ
ไม่ใช่ข้า
แล้ว เพื่อนของเจ้าล่ะ
เราก็ไม่ได้คุยกับกิมแล้วล่ะนะ
พูดมาพูดมา
ในนามของเทลวูฟ แหวนสีเขียว ลูกคนโต ในบรรดา ห้า ข้าขอร้องแหวนสีส้มให้ร่วมมือกับพวกข้ากำจัดภัยของพวกเราศาสนาจักรทั้งหมด และหลังจากนั้นจะฆ่ากันเองจะอะไร ก็ค่อยว่ากันอีกที
เฮ้ยไม่น่าพลาดไปลงแดนใต้เมื่อวานเลย
โอ้ ลงมาแดนใต้ด้วยเหรอ มีหน้าล่ะถึงมีคนส่งจดหมายบอกข้าถามถึงคนคนหนึ่งว่าใครและมีคนบอกเขาด้วยว่าคน ที่แต่งตัวสไตล์เจ้าที่ใส่พอนโช ใคร
หืม
เจ้าไม่ได้ใส่พอนโชลงมาแดนใต้เหรอกับหน้ากากที่เจ้าใส่อยู่
ใช่แหละนะ แต่ฉันยังยืนยันคำเดิมว่า นี่คือความรู้สึกของฉันไม่
แต่เพื่อนเจ้าอยากนะ
แต่ข้าไม่อยาก
ถ้าร่วมมือกัน
เอาสิ
ถ้าเราร่วมมือกัน เราค่อยมาสร้างความวุ่นวายเปิดประตูนรกอีกครั้งเป็นไง พลังเจ้าจะกลับมาเหมือนเดิมกลิบ
เข้าใจใช่ไหมว่าข้าไม่ต้องการ มันจะพูดกับเจ้ามันจะดีลกับเจ้าให้ตายยังไงข้าก็ไม่ทำ
แต่พวกข้าต้องการ แต่เพื่อนเจ้าทำ
แต่ข้าไม่
งั้นเหรอแล้วถ้าเพื่อนเจ้าควบคุมร่างเจ้าแทนล่ะ
ทำไม่ได้สัญญาคือสัญญาก็รู้ดี
สัญญาอะไรกลิม
<laughs> ก็โทษทีนะถ้าฉันไม่ทำมันกับฉันก็ตายอย่างที่บอกสัญญานี้ไม่ได้ฉีกกันง่ายๆก็รู้ดีนี่
หัวรั้นดี
ใช่ถึงผู้ใดมีสี่คนแต่ฉันก็ยังหัวรั้นอยู่
จะเสียเวลา
เดี๋ยวเวลานะจะกลับไหม
ไม่
งั้นเหรอ
เอาไงล่ะเทโอ
เริ่มเวที ได้ อุ้ยโทษที
แค่นี้ก็จบเรื่อง
จะเอาเจ้าหมอนี่กลับไปด้วยหรือเปล่าหรือจะทิ้งไว้ที่นี่
นายเห็นศพมัน
กลับ
ใช่
ลงนรกไปแล้วมั้ง
ใช่ฉันเห็น ไหม้เป็นจุณ
เอากลับไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร นี่มันแค่เริ่มต้นทุกอย่าง ในวันนี้ สถานที่ต่อไป รับมือ ให้ดี ก็เป็นแหวนปีศาจเหมือนกันทำอะไรไปก็เท่านั้น สู้เอาคนของศาสนาจักรไปทำดีกว่า
งั้นก็ไปในที่ที่ข้าคิดดีกว่า
ได้ ไหนต่อ
Valentine
อ่า ต้องอย่างนี้สิ
ประตูรอเลย เอาครีมกลับไป
แม่ ก้อยออกแทนโป้งเฉยเลยเว้ย
ค่ะ
น้องแกขโมยเงินฉันอ่ะอย่าลืมส่งจดหมายมาคืนฉันนะ
เท่าไหร่
300 เหรียญอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่งจดหมายมาเตือนด้วยแล้วกัน
จ้ะ
เตรียมตัวให้พร้อม ของหวานกำลังรอเราอยู่
ใช่ ถ้ากรีมยอมร่วมมือก็คงไม่จบอย่างนี้
ใช่แล้ว
เตรียมตัวล่ะ
โอ้และกูมันจะเปิด
โฟกัส โฟกัสเดอะไว
บายบายบาย
เงียบเลย
ศาจนี้ฉันคือคนที่โหดร้ายที่สุดในสายตาใครต่อใคร ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบมาในรัตติการปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล
โอเค
ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป
อืม
ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ฉันมีปืนหกลงกับหัวใจที่เย็นชาดังหินแข็ง สลักชื่อฉันลงใต้เสียงลมแรงที่โหยหวนไร้แสงไม่มีนักประพวงหน้าไหนที่จะขวางทางฉันไปได้ จะมาช่วยวิญญาณฉันได้ฉันคือคนแล้วที่ไม่มีวันหยุดเดินทางไปเพราะชื่อของฉันคือปีศาจผู้บ้าคลั่งผู้ถือแหวนที่โดดเดี่ยวมาพาพูดหรือชื่อเทลรอส
มิคาเอล
ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบมาในรัตติการปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย พวกมันจะล่าจะจับจะว่าจะยอมรับผิดแต่ฉันจะไม่พูดไม่สารภาพไม่เคยคิดจะมีไม้แขวนคอก็ช่างมันไป เพราะฉันคือชายชั่ว ที่ใช้ชีวิตตามใจไม่ยอมให้ใครชี้นำทางใด ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบมาในรัตติการปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ฉันมีปืนหกลงกับหัวใจที่เย็นชาดังหินแข็ง สลักชื่อฉันลงใต้เสียงลมแรงที่โหยหวนไร้แสงไม่มีนักประพวงหน้าไหนที่จะขวางทางฉันไปได้ จะมาช่วยวิญญาณฉันได้ ฉันคือคนแล้วที่ไม่มีวันหยุดเดินทางไปเพราะชื่อของฉันคือปีศาจผู้บ้าคลั่งผู้ถือแหวนที่โดดเดี่ยวมาพาพูดด้วยชื่อเทล ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบม้าในรัตติกาลปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย พวกมันจะล่าจะจับจะว่าจะยอมรับผิดแต่ฉันจะไม่พูดไม่สารภาพไม่เคยคิดจะมีไม้แขวนคอก็ช่างมันไป เพราะฉันคือชายชั่ว ที่ใช้ชีวิตตามใจไม่ยอมให้ใครชี้นำทางใด
ระวังด้วยระวังด้วย
ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบม้าในรัตติกาลปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ฉันเกิดใต้ฟ้าที่ยอมที่เหลือแต่ฉันโตมากับฝูงหมาป่าในเงามืดที่ไม่มันผ่านไม่มีบทกฎหมายใดมาผูกมัดฉันได้ ในเมืองของคำสาปนี้ฉันคือคนที่โหดร้ายที่สุดในสายตาใครต่อใคร ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบม้าในรัตติกาลปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งมงกุฎฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่าบ้าคลั่งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ฉันมีปืนหกลงกับหัวใจที่เย็นชาดังหินแข็ง สลัดชื่อฉันลงใต้เสียงลมแรงที่โหยหวนไร้แสงไม่มีนักประกวดหน้าไหนที่จะขวางทางฉันไปได้ จะมาช่วยวิญญาณฉันได้ฉันคือคนแล้วที่ไม่มีวันหยุดเดินทางไปเพราะชื่อของฉันคือปีศาจผู้บ้าคลั่งถือแหวนที่โดดเดี่ยวมาพาพูดด้วยชื่อเทล ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบม้าในรัตติการปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งอาวุธฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่ามาครั้งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ทุกคนจะลาจะทับจะว่าจะยอมรับผิดแต่ฉันจะไม่พูดไม่สารภาพไม่เคยคิดจะมีไม้แขวนคอหนูก็ช่างมันไป เพราะฉันคือชายชั่ว ที่ใช้ชีวิตตามใจไม่ยอมให้ใครชี้นำทางใด ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบม้าในรัตติการปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งอาวุธฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่ามาครั้งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย ทุกคนจะลาจะทับจะว่าจะยอมรับผิดแต่ฉันจะไม่พูดไม่สารภาพไม่เคยคิดจะมีไม้แขวนคอหนูก็ช่างมันไป เพราะฉันคือชายชั่ว ที่ใช้ชีวิตตามใจไม่ยอมให้ใครชี้นำทางใด ฉันคือมือขวาของปีศาจราชันแห่งพวกนอกกฎหมายควบม้าในรัตติการปล่อยเสียงกระสุนร้องดังไกล ไม่มีผู้ชายคนไหนจะแย่งอาวุธฉันไป ฉันคือกระสุนวิญญาณผู้ถือแหวนผู้แพ้เพราะว่ามาครั้งและการทำลายที่ใครก็ไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย